สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตไฟท้ายรถรุ่นเก่าธรรมดาแบบนี้นะครับ ให้เป็นไฟท้ายรุ่นใหม่นะครับ ก็คือไฟท้ายรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นไฟท้ายสีขาวใช่ไหมครับ ส่วนรุ่นเก่าๆหน่อยของเราเนี่ยประมาณ ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสั่งหลอดไฟมาจาก ลาซาด้า Shopee นะครับเพจไหนก็ได้นะครับ ราคาร้อยกว่าบาทเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับทุกคนก็คือแกะตรงหมุดนี้ออกนะครับ แล้วเราก็จะเห็น ข้างในไฟท้ายตรงนี้นะครับ เอาไขควงเนี่ยแกะเลยนะครับ เราก็จะแกะแบบนี้ ระวังหมุดหักด้วยนะครับ ไม่งั้นต้องซื้อใหม่ตัวละสามสิบบาทนะครับเนี่ย อันนี้คือข้อระวังเลยครับ คือเรื่องหักนี่ครับ แล้วก็ค่อยๆแกะ ออกมา นี่ครับผม พอแกะออกมาแล้วก็ดึง อันนี้ออกเลยนะครับ ตรงที่ปิดเนี่ย แล้วเราก็จะเห็นส่วนนั่งในไฟท้ายแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟเลี้ยว หลอดไฟเบรกครับ อันนี้ก็คือหลอดไฟถอยของเรานะครับ เราก็จะหมุน เข้าแก๊กหนึ่งนะครับ ออกจากล็อก นี่นะครับ นี่ก็คือหลอดเดิม เป็นสีเหลือง อันนี้ก็คือหลอด LED ที่เราซื้อมาใหม่ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ อยู่ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย แบบนี้ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมครับ ตรงนี้เขาจะมีเกลียวล็อกของเขาอยู่นะครับ อันนี้เราก็ต้อง ระวังนะครับ ใส่ให้ตรงเกลียวนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ปิดไปเหมือนเดิมนะครับ
ตอนกลางวันไม่อยากถ่าย โอ้
คนมันใจร้อนเนี่ย
อืม
หลังจากนั้นเราก็ใส่หมุดปิดไว้เหมือนเดิมครับ
แล้วไฟเลี้ยวมึงเลี้ยวได้ไหม ฮะ ว่า
ปิดไว้แบบเดิม เหมือนเดิมเรียบร้อยครับ นี่ก็คือความสวยงามของไฟถอยนะครับ ที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับทุกคน อันแรกมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ก็คือไฟขาวนะครับทุกคน มันจะมีแบบ สามสิบสาม ชิป แล้วก็ สี่สิบห้า ชิปนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น สี่สิบห้า ชิปนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ต่างกันมาก นี่ดูใกล้ๆนะครับทุกคน นี่ จะสวยมากเลยนะครับ จะสว่างมากด้วยครับ เวลาเราถอยแล้วมันจะให้ความคมชัดเป็นอย่างมากครับ ดูผมจะถอยออกมาไกลๆนะครับ จะไม่ต่างอะไรกับพวกรถตัวใหม่เลยนะครับ เราอัปเกรดรถเราเองได้ง่ายๆนะครับ แค่ซื้อมาใส่ ของผมนี่เป็นไฟสีขาว หมดทุก ส่วนเต็มคันนะครับ อะไรสีเหลืองนี่ผมถอดทิ้งหมดนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ทุกคนเนี่ย แต่ พี่กิตก็ถ่ายตอนกลางคืนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ค่อยมาไอเนี่ยตอนกลางวัน เปิดคลิปตอนกลางวัน ตอนนี้พี่กิตก็ยังใส่ไฟถอยใส่เกียร์ถอยไว้อยู่นะครับ แล้วก็ไฟก็ขึ้น เอาละครับทุกคนก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่กิตหน่อยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้สำหรับใครไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ